เช็ครีแอค เป็ก สัณณ์ชัย หลังเห็นคลิปน้องลียาเต้นสะบัดไม่ไหวพ่อ กับข่าวดารากระแสมาแรงพ่อเป็กสันแรง หลังเห็นคลิปของลูกสาว เรื่องความรักลูกๆก็ห่วงก็คือลูกก็คือหนึ่งเลยนะคะสำหรับเป็ก สัณณ์ชัยเองตระกูลกุถึงขั้นออกมาเอ่ยปากต่อหน้าสื่อเลยว่าจะให้มีแฟนก็ต่อเมื่อธุรกิจกิจการงานแล้วเท่านั้น แต่คลิปนี้ล่าสุดน้องวิริยานั้นก็เต้นสะบัดเต็มจัดเอาเป็นคนแม่อย่างธัญญาธัญญาเรศนั้นถึงหัวใจจะวายกรี๊ดคอมเมนต์บอกแห้งๆ ทางด้านคุณพ่อเป็กก็ได้เห็นแล้วถึงกับอุบชันเลยทีเดียวความหมายชัดเจนความดันขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ชื่นชอบจริงๆว่าน้องลียานั้นนอกจากจะโตยิ่งโตยิ่งสวยแล้ว เต้นก็เก่งอีกด้วย